สวัสดีค่ะพี่น้อง เว้าก็เว้าเนาะ ซุมื้อนี้คนคลั่งหลายอีหลีพี่น้อง แล้วคลั่งบ่คลั่งธรรมดานะ คลั่ง คลั่งแบบมีอาวุธนำพี่น้อง รอบนี้สังเวยตำรวจไปหนึ่งนาย เขาระงับเหตุช่วยเหลือประชาชน แต่กลับโดนทำร้าย ข้อยก็บ่ได้อิหยังกับข่าวนี้หรอก เพราะว่ามันเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเนาะพี่น้อง และเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันแบบนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของตำรวจนายนี้นำเนาะพี่น้อง ก็ต้องบอกว่า บางที เอ่อ ระบบการจัดการกับคนคลั่งของเรานี่มันก็เป็นเรื่องที่แปลกๆเหมือนกัน เพราะว่าคนคลั่ง คนคลั่งคือมันบ่มีสติ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเขามีอาวุธ สิ่งที่ทำได้น่าจะจำกัดพื้นที่แล้วก็ เอ่อ แล้วก็เหมือนกับว่าบ่ให้คนเข้าไปยุ่งเกี่ยว พยายามให้คนออกมาอยู่ข้างนอกให้ได้มากที่สุด เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝัน แต่บางทีอำนาจการจัดการของตำรวจก็มีขอบเขตที่จำกัดเนาะพี่น้อง สำหรับข้อยคิดว่าน่าจะมีพวกยาสลบยาอิหยังในลักษณะแบบนี้ ในการ อ่า ส่งแก๊สเข้าไปข้างในเพื่อนอนหลับเพื่ออิหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้อง เบิ่งทรงสิ่งของพวกนี้มันจำเป็นจริงๆ อย่างยาสลบคือยิงลิงนั่นล่ะพี่น้อง เว้าง่ายง่าย เพราะว่ามันคลั่งมันบ่มีสติแล้ว ถ้าสมมุติว่าจะเกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันในกรณีที่ว่าตำรวจระงับเหตุแล้วญาติคุณเกิดเสียชีวิต เอ่อ คนที่แจ้งหรือว่าเป็นญาติจะต้องยอมรับเรื่องนี้ให้ได้ สำหรับข้อยนะ เพราะว่ามันเป็นภัยต่อคนอื่น คุณห่วงญาติคุณ แต่คุณบ่คิดถึงครอบครัว บ่คิดถึงจิตใจของคนอื่น ถ้าสมมุติว่าคนคลั่งกลับกันเป็นคนคลั่ง ตำรวจเขาระงับเหตุ เอ่อ คนคลั่งเนี่ยตาย เชื่อไหมว่ากระแสสังคมด่าตำรวจชิบหาย ญาติพี่น้องออกมาแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจ กลับกันที่ว่าตำรวจโดนกระทำ อ่า ถึงขั้นเสียชีวิต แล้วญาติของผู้ป่วยรับผิดชอบอะไร เนี่ยมันต้องย้อนกลับคืนมาคืนเหมือนกัน แล้วอีกคนคลั่งเนี่ย ทุกคนคิดแค่ว่าเขาเป็นคนป่วย เขาบ่ได้มีความผิดนู่นนี่นั่น แต่ฉันว่ามันรู้สึกตะหงิดตะหงิดใจนะ สำหรับข้อย ข้อยอาจจะมีมุมมองที่ดูแปลก ดูแตก ดูแยกก็ได้ เออ แล้วคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่ข้อยเห็นอยู่ข้างใน ตำหนิตำรวจว่าระบบการจัดการบ่โอเค ย่างดุยดุยดุยเข้าไปเฮ็ดหยัง เฮ็ดให้เสียชีวิต คิดว่าท่านคงไม่ได้คิดเรื่องนี้ไว้ก่อน ถ้าคิดก็คงบ่ย่างเข้าไป เนาะ ถ้าคิดไปอาจอาจจะเพราะว่าบ่ได้รู้ว่าทางคนคลั่งเนี่ย มีอาวุธ หรือว่าอาจจะคิดว่ามีอาวุธ แต่บ่คิดว่าจะเป็นถึงขั้นเป็นปืนเป็นอิหยังแบบนี้หรือเปล่า ในประเด็นนี้ คือเรื่องนี้ก็ไม่รู้หรือว่าเกิดการพลาดหรือว่ายังไงทำให้เกิดเหตุแบบนี้ เพราะว่ามันถือว่าเป็นอุบัติเหตุเนาะสำหรับคนที่เขามาต่อมาตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ ข้อยลางเทื่อข้อยรู้สึกว่าอยากให้เจ้ามาเฮ็ดงานเหลือเกิน คำเว้าจินตนาการอยู่รอบนอก มันคิดอิหยังก็ได้ แต่สถานการณ์ในหน้างาน มันไม่ได้ ด้วยการจำกัดหลาย ๆ อย่าง บ่สิเป็นสายตาของประชาชน ญาติพี่น้องของคนคลั่ง หรือว่าแม้กระทั่งบริบท เออ ข้อยไม่รู้หรอกนะ ถ้าสมมุติว่าตำรวจต้องการระงับเหตุเข้าไปช่วยเหลือ แต่ช่วยเหลือคนคลั่งบ่ได้ เกิดมันคลั่งยิงเจ้าของตาย อันนี้ความผิดตกอยู่ที่ใคร เออ หรือว่าบ่มีความผิด ถือว่ามันกระทำตัวเองไปแล้ว หรือว่ายังไง เรื่องนี้ข้อยรู้สึกสับสน เพราะว่าคนคลั่งมันก็คือคนป่วยเนาะพี่น้อง แต่ว่าคนป่วยมันก็ มันก็ทำร้ายคนดีได้เหมือนกัน เออ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่า น่าคิด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนคลั่งที่ไปทำลายทรัพย์สิน ทำลายอิหยังของคนอื่นน่ะ แล้วถามแหน่ว่าไผรับผิดชอบ เออ บางทีกฎหมายเปิดช่องให้คนป่วยเยอะ พอเฮ็ดอิหยังมา ลางคนเฮ็ดผิด เออ ทำลายข้าวของนู่นนี่นั่น แกล้งบ้าซะงั้น แกล้งป่วยซะงั้น เออ เพราะว่าการป่วยในลักษณะแบบนี้มันไม่รู้หรอกว่าป่วยจริงป่วยไม่จริงเนาะ หรือว่าแบบพยายาม fake news ขึ้นมาเอง หรือว่าจั่งใดก็ไม่รู้เหมือนกัน มัน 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 มันเว้าไปได้ยาก มันเว้าได้หลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้อง เราก็บ่รู้ว่าในมุมมองของเรานี่มัน มันตรงกับหลายหลายคนหรือเปล่า เพราะว่าคนคลั่งเดี๋ยวนี้มันหลาย มาตรการที่ใช้ จะต้องมีมากขึ้นกว่านี้ แล้วก็มีประสิทธิภาพกว่านี้ เพราะว่าข่าวคนคลั่งแทบจะทุกวันก็ว่าได้เนาะพี่น้อง แต่จะคลั่งในรูปแบบไหน มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่การจัดการ การวางแผน การซ้อมปฏิบัติการ ทางตำรวจก็ได้มีการซ้อมปฏิบัติการ หรือแม้กระทั่งกู้ชีพเอง ตามที่ว่าติดตาม อ่า ในทีมงาน เขาก็มีการซักซ้อม แต่บางทีมันก็ อ่า มากกว่าเหตุ หลายคนก็ต้องย้านเจ้าของ แต่จริงๆก็อยากให้พวกเจ้าหน้าที่ อยากให้อิหยังดูแลเจ้าของให้ดี สำหรับการเข้าระงับเหตุ ถ้าสมมุติว่ามันเกินมือเกินหยังก็ปล่อยแหน่ แต่ว่าแค่ให้จำกัดพื้นที่แล้วก็กันคนนอกออกให้ได้มากที่สุด เพื่อบ่ให้เกิดความเสียหายมากขึ้นแค่นั้นเอง เพราะว่าทุกวันนี้ต้องบอกว่ายาเสพติดนี่ค่อนข้างระบาดเยอะ แล้วก็ เอ่อ ระบาดในกลุ่มเยาวชนก็หลาย บ่ว่าสิเป็นในด้านของกัญชาหรือแม้แต่ทั้งตัวยาเสพติดเองก็เยอะ แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้า แต่ไม่รู้ว่า เอ่อ สามสิ่ง สี่สิ่ง ห้าสิ่ง หกสิ่ง มันบวกกันใบกระท่อมเอย อิหยังเอย คือมันหาง่าย หาง่ายจนเหมือนหาขนม เออ พอทีนี้มันก็เกิดเหตุแบบนี้ได้ทุกเมื่อเนาะพี่น้อง เกิดได้นำกับทุกช่วงทุกวัยด้วย บ่รู้ว่าระบบการจัดการของเราจะจัดการได้ยังไง บางทีพ่อแม่ก็เข้าข้างลูก เข้าข้างจนบ่ลืมหูลืมตาก็มีสำหรับบางครอบครัวเนาะ เราก็บ่ได้เว้าถึงในทั่วทั่วไป แต่บางครอบครัวก็เข้าข้างลูกจ๋าเลย บ่ว่าลูกฉันจะเฮ็ดผิดอิหยัง ลูกฉันต้องได้รับการอภัย มันก็เป็นเรื่องที่แปลกมากเนาะพี่น้อง